สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะคะลูก เรื่องกระเช้าสีดา ซึ่งกระเช้าสีดาเป็นเรื่องจากวรรณคดีนะคะ เราเรียนหลักภาษามาหลาย เรื่องแล้วนะคะ วันนี้เรามาเรียนวรรณคดีกันบ้าง ซึ่งในเรื่องกระเช้าสีดาครูจะให้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่อง อ่านจับใจความนะคะ ซึ่งการอ่านจับใจความนักเรียนบางคน ยังจำได้ว่าเอ๊ะครูสารีทิพย์สอนไปแล้วนะคะ ใช่เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งค่ะลูกครอบครัวพอเพียง นะคะ แต่ใน ครั้งนั้นน่ะเราเรียนเรื่องหลักการอ่านจับใจความนะคะ ก่อนจะไปดูจุดประสงค์ครูให้นักเรียนดู ต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะ อันนี้คือต้นกระเช้าสีดานะคะลูก ต่อไปสองภาพนี้เป็นผลค่ะนะคะ ผลกระเช้าสีดา ซึ่งมันจะเกิด มันจะอยู่ในเรื่องด้วยนะคะ เนาะต่อไปมาดูจุดประสงค์นะคะลูกจุดประสงค์การเรียนรู้หนึ่งบอกความหมายของวรรณคดีได้สองสรุปใจความจากเรื่องที่อ่านได้ นะคะสามนำข้อคิดจากเรื่องที่อ่านเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ มาดูจุดประสงค์ที่หนึ่งนะคะลูก บอกความหมายของวรรณคดี นะคะ วรรณคดีคืออะไรมาดูกันวรรณคดีหมายถึงวรรณกรรมที่ได้รับการยกย่องว่าแต่งดีมีคุณค่ามีศิลปะในการประพันธ์ มีทั้งวรรณคดีที่เป็นร้อยแก้วแล้วก็ร้อยกรองนะคะลูกอย่างเช่นเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องพระอภัยมณีเรื่องรามเกียรติ์เรื่องอีเหนาเรื่องสามก๊กนะคะแล้วก็อีกหลายๆเรื่องนะคะลูกครูคิดว่านักเรียนคงจะคุ้นหูเรื่องเหล่านี้นะคะลูกทีนี้ครูอยากให้ดูคำนี้คำว่าวรรณกรรม นะคะวรรณกรรมมันคืออะไร วรรณกรรมมันคือหนังสือหรือว่างานประพันธ์งานหนังสืองานประพันธ์นะคะ บทประพันธ์ทุกชนิดทั้งที่เป็นร้อยแก้วและก็ร้อยกรองนะคะ ก็มันก็คืออันนี้แหละค่ะนะคะ ซึ่ง ในวรรณกรรมเนี่ยมันจะรวมถึงสิ่งพิมพ์พวกคำปราศัยสุนทรพจน์หรือว่าจุลสารนะคะ ไว้ ครูค่อยมาให้นักเรียนได้เห็นตัวอย่างสิ่งพวกนี้นะคะลูก อ้าวต่อไปนะคะ ซึ่งครูบอกนักเรียนแล้วว่าคาบนี้เนี่ย เราจะมาอ่านจับใจความสำคัญเรื่องกระเช้าสีดากันนะคะซึ่งเรื่องกระเช้าสีดาเนี่ยเป็นวรรณคดีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆค่ะลูก นะคะแล้วก็ในเรื่องก็มีข้อคิดดีๆมากมาย ก่อนที่เราจะไปฟัง หรือว่าก่อนที่จะไปอ่านเรื่องกระเช้าสีดาครูอยากให้นักเรียนดูประวัติความเป็นมาก่อนนะคะลูกประวัติความเป็นมาของเรื่อง ผู้แต่งค่ะนะคะทุกเรื่องก็จะต้องมีผู้แต่งผู้แต่งเรื่องนี้คือพระสารประเสริฐนะคะหรืออีกชื่อหนึ่งของท่านก็คือปรีนาคประทีปนะคะนักเรียนอาจจะไม่คุ้นหู เพราะว่าถ้าเป็นวรรณคดีแล้วนักเรียนจะคุ้นเคยกับสุนทรภู่นะคะซึ่งพระสารประเสริฐเนี่ย เป็นผู้ประพันธ์ ที่เก่งมากๆท่านหนึ่งนะคะลูกลักษณะคำประพันธ์มาดูกันพระสารประเสริฐ แต่งเรื่อง กระเช้าสีดาเป็นร้อยแก้วค่ะลูกนะคะซึ่งนักเรียนเห็นกระเช้าสีดาเอ๊ะกระเช้าของนางสีดาจากเรื่องรามเกียรติ์ไหมทำไมไม่เป็นร้อยกลองนะคะเป็นร้อยแก้วนะคะลูก สังเขปเรื่องก็คือใจความย่อของเรื่องนะคะพระสารประเสริฐจะพูดถึงความเชื่อเรื่องภูตพรายนะคะตำนานการเกิดกระเช้าสีดาแล้วก็ในเรื่องก็จะแฝงข้อคิดของการเป็นผู้มีคุณธรรมนะคะลูกครูอยากให้นักเรียนสังเกตคำว่าพูดพูดที่ถูกเขียนอย่างนี้นะคะลูกจะไม่มีสระอินะคะจะไม่มีสระอิ บนต่อเต่า อ่าต่อจากนี้มาดู นี่นี่คือตำนานการเกิดกระเช้าสีดาค่ะลูกเป็นตอนที่ทศกัณฐ์ลักพาตัวนางสีดาไปนะคะนี่คือทศกัณฐ์จากเรื่องรามเกียรติ์นะคะลูกนี่คือนางสีดา เนาะ ทีนี้มาดูตัวละครกันบ้าง ตัวละครในเรื่องนะคะก็จะมีเด็กหญิงขันทองนพกุล จะมีพรายไม้ พรายไม้เป็นภูตนะคะเป็นผู้ชายจะมีพรายน้ำพรายน้ำก็เป็นภูตค่ะเป็นผู้หญิง นะคะซึ่งนี่คือตัวละครของเรื่องค่ะนี่คือเด็กหญิงขันทองค่ะแล้ว คนนี้ล่ะทำไมแต่งตัวเหมือนเด็กหญิงขันทองเลย อันนี้คือพรายน้ำค่ะลูกนะคะ ซึ่ง พรายน้ำเป็นภูตผู้หญิง ภูตจะไม่ปรากฏตัวให้ใครเห็นได้โดยง่ายนะคะลูก แต่จะปรากฏให้คนที่เป็นคนดีมีคุณธรรมเห็นเท่านั้น ดังนั้นใครที่ได้เห็นพรายไม้แล้วก็พรายน้ำเนี่ยถือว่าคนคนนั้นเป็นคนดีมีคุณธรรมนะคะ เผอิญเด็กหญิงขันทองเนี่ยค่ะลูก เป็นคนดีมีคุณธรรม จึงมีโอกาสได้เห็นพรายไม้กับพรายน้ำ แล้ว เรื่องมันก็เกิดขึ้นนะคะ เรื่องมันก็เกิดขึ้นเหตุการณ์ในเรื่องทั้งหมดจะอยู่ในหนังสือวรรณคดีหน้า ยี่สิบเอ็ด ถึงหน้า สามสิบเจ็ด นะคะลูก เนาะ นักเรียนลองอ่าน ดู นะคะ เนาะนักเรียนลองอ่านดูนะคะลูก นักเรียนหยุดสไลด์นี้ไว้แล้วก็ทุกคนก็เปิดหนังสือแล้วก็อ่านนะคะลูก อ่ะครูสมมุติว่า นักเรียนอ่านจบแล้ว นะคะ นักเรียนอ่านจบแล้วนักเรียนได้รู้เรื่องราวของพลายน้ำได้รู้เรื่องราวของพลายไม้ได้รู้เรื่องราวของเด็กหญิงขันทองแล้ว นะคะได้รู้ตำนานการเกิดของกระเช้าสีดาแล้วนะคะว่ากำเนิดเกิดขึ้นมาได้อย่างไร นะคะ หลังจากนั้น เนาะหลังจากที่นักเรียนอ่านจบ นักเรียนก็ลองมาสรุปเหตุการณ์ในเรื่องหรือว่าลองมาจับใจความสำคัญนะคะลูก ซึ่งนักเรียนต้องใช้เวลาอ่านอาจจะหนึ่งวันสองวันก็แล้วแต่นักเรียนนะคะ ตอนนี้เราทราบแล้วค่ะ เราทราบเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้อ่านแล้วก็เราลองมาสรุปเหตุการณ์ในเรื่อง เหตุการณ์ในเรื่องเนี่ย หนึ่ง พลายไม้กับพลายน้ำเล่นผลกระเช้ากันใช่ไหมคะ เนาะใช่เล่นโยนกันไปโยนกันมา เหตุการณ์ที่สอง เด็กหญิงขันทองนพกุลค่ะมาเจอกับพลายน้ำนะคะแล้วทำไมไม่เจอพลายไม้ล่ะ คำตอบนักเรียนทุกคนทราบแล้วว่าทำไมทำไมเด็กหญิงขันทองไม่เจอพลายไม้ทำไมเจอแต่พลายน้ำนะคะ แต่ถ้านักเรียน นักเรียนหลอกตัวเองว่านักเรียนอ่านแล้วนักเรียนก็จะไม่ทราบนะคะเพราะฉะนั้นไม่หลอกตัวเองนะคะลูกอ่านนะคะ เหตุการณ์ต่อไปค่ะลูก พลายน้ำก็เล่าเรื่องกระเช้าสีดา ให้เด็กหญิงขันทองฟังนะคะว่า กระเช้าสีดาเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะคะก็ตัวละครเมื่อกี้ครูก็ให้นักเรียนได้เห็นแล้วนะคะทศกัณฐ์ตอนที่ลักพาตัวนางสีดานะคะ ซึ่งนักเรียนที่ ได้อ่านหน้า ยี่สิบเอ็ด ถึงหน้า สามสิบเจ็ด นะคะนักเรียนก็จะทราบว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ต่อไปค่ะเหตุการณ์ที่สี่พลายน้ำเนี่ยเอ็นดูเด็กหญิงขันทอง คนที่ไม่อ่านก็จะมีคำถามว่าแล้วเอ็นดูยังไงทำไมต้องไปเอ็นดู นะคะแต่คนที่ได้อ่านแล้วก็จะเข้าใจว่าอ๋อทำไม ทำไมพลายน้ำถึงเอ็นดูขันทองนะคะ เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นขันทองก็ไปเล่าเรื่องให้แม่ฟังค่ะลูกนะคะ ขันทองก็ไปเล่าความจริงทั้งหมดให้แม่ฟัง นะคะ ซึ่ง แม่ก็คงจะดีใจเนาะเพราะว่าขันทองเชื่อฟังคำสั่งสอนของแม่ ขันทองไม่ไม่โกหกนะคะลูกหลังจากนั้น หลังจากนั้นจุดประสงค์ข้อต่อไป ข้อคิดที่ได้จากเรื่อง วรรณคดีนะคะวรรณกรรมแต่ละเรื่องไม่ว่าจะเป็นนิทานนิยายทุกอย่าง จะมีข้อคิดแอบแฝงอยู่ผู้ประพันธ์หรือว่าผู้แต่งเนี่ย จะแฝงข้อคิดไว้นะคะซึ่งข้อคิดบางเรื่องเนี่ยเราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะคะลูกข้อคิดที่เราได้จากเรื่อง กระเช้าสีดา มีอะไรบ้างนะคะ ครูให้ดูทีละประเด็นประเด็นที่หนึ่งนะคะข้อคิดที่ได้คุณความดีของคนดีนะคะคุณความดีของคนดีก็คือในเรื่องก็คือเด็กหญิงขันทองใช่ไหมลูกนะคะในเรื่องความอ่อนน้อมถ่อมตน เนาะ นักเรียนบอกว่ามีเยอะค่ะครูสาลีทิพย์ใช่ นะคะความเป็นคนดีของเด็กหญิงขันทองเนี่ยอย่างเช่นชอบช่วยเหลือผู้อื่นใช่ไหมคะลูก มีความเอื้อเฟื้อ ซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็มีความอารีนะคะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เด็กหญิงขันทองได้เห็นพลายน้ำนะคะลูก ข้อคิดตัวที่สองความไม่โลภ เด็กหญิงขันทองไม่เอาค่ะเพราะว่ากระเช้าไม่ใช่เป็นของตน ทั้งๆที่ว่าอยากได้ เนาะแต่พอพลายน้ำอนุญาตขันทองก็ หยิบมาแค่ใบเดียวนะคะหยิบผลกระเช้ามาแค่ใบเดียวพลายน้ำเห็นอย่างนั้นก็คือหยิบใส่เต็มอุ้งมือให้เด็กหญิงขันทองเลย ยังมีอีกไหมคะยังหาเจออีกไหม อืมความเชื่อฟังผู้ใหญ่นะคะ เรื่องนี้เด็กๆควรจะเอาเป็นตัวอย่างอย่างยิ่งค่ะในเรื่องการเชื่อฟังผู้ใหญ่นะคะลูกนี่คือข้อคิดที่ได้จากเรื่อง เนาะบางคนบอกว่าหนูไม่เห็นเจอเลยครูสาลีทิพย์ข้อคิดแสดงว่านักเรียนยังไม่ได้อ่านเรื่องนะคะลูกเพราะฉะนั้นลองอ่านเรื่องบางครั้งเนี่ยข้อคิดนักเรียนอาจจะได้มากกว่าที่ครูให้นักเรียนดูเนาะข้อคิดที่สามข้อคิดที่สี่ข้อคิดที่ห้า ครูมีข้อคิดนะคะ ข้อคิดที่ครูขอฝากให้กับนักเรียน ในคาบนี้ซึ่งนักเรียนบอกว่า มันควรจะเป็นแบบฝึกหัดใช่ไหม นะคะแบบฝึกหัดเราไว้ทำชั่วโมงหน้านะคะลูกเพราะว่าเราจะเรียน การอ่านจับใจความเนี่ยสองชั่วโมงนะคะซึ่งวันนี้ครูมีข้อคิด ท้ายคลิปให้นักเรียน หนึ่งเรื่องนะคะก็คือครูบอกว่าเด็กๆไม่ควรทำตามขันทองซึ่งนักเรียนก็บอกเอ๊ะ อะไรครูสาลีทิพย์ ก็ไหนครูบอกว่าขันทองเป็นเด็กดีใช่ค่ะลูกแต่สิ่งที่ครูไม่ให้นักเรียนทำตามขันทองก็คือการออกจากบ้านในเวลากลางคืนซึ่งนักเรียนเป็นเด็กชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะทุกคนไม่ควรทำนะคะลูกมันอันตรายควรจะอยู่แต่ในบ้านยกเว้นไปกับผู้ปกครองเท่านั้นส่วนเรื่องอื่นของขันทอง นักเรียนทำตามได้หมดเลยค่ะลูกนะคะ เพราะฉะนั้นในชั่วโมงนี้ ครูฝากข้อคิดไว้เป็น เรื่องสุดท้ายของของคาบนี้นะคะลูก และเดี๋ยวคาบหน้าเราเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะในเรื่องการอ่านจับใจความคาบนี้สวัสดีค่ะลูก